สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 19 มกราคม 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 2วันนี้เวลา 18:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 2โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ วิทยาการจัดการ วิทยาศาสตร์สุขภาพ มนุษยนิเวศศาสตร์ รัฐศาสตร์ เกษตรศาสตร์และสหกรณ์ และนิเทศศาสตร์ รวม 1,320 คน และพระราชทานเข็มทองคำตรีสอนแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งผลการเรียนได้คะแนนยอดเยี่ยม 2 คน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาทางไกล โดยใช้วิธีการศึกษาผ่านสื่อผสมต่างๆ เปิดสอนหลักสูตรต่างๆ รวมทุกระดับการศึกษาใน 12 สาขาวิชา 93 หลักสูตร 5 ระดับได้แก่ ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี ประกาศนียบัตรบัณฑิต และประกาศนียบัตรโดยได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาวิชาการเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทั้งพัฒนาการให้บริการของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง อาทิส่งเสริมสนับสนุนงานด้านการศึกษาวิจัย เพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแก้ปัญหาวิกฤตของชาติ เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังให้บริการวิชาการแก่สังคม เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ รวมทั้งขยายและกระชับความสัมพันธ์กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ และองค์กรระดับนานาชาติ ด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเทคโนโลยีต่างๆ อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย ร่วมกับชุมชนสังคมและท้องถิ่นต่างๆ อันเป็นการอนุรักษ์พัฒนาและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติให้คงอยู่ยั่งยืนสืบไป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จถึงสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 5:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 6 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซ่า เที่ยวบินที่ LH 773 เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาตินครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีนายณัฐวัฒน์ กฤษณามาระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา นางสาวประเพ็ญพิมพ์ ประจน ปัญจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก และคุณหญิงบาบาร่า ลีเพิล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิกเฝ้ารับเสด็จ เวลา 8 นาฬิกา ประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซ่า เที่ยวบินที่ LH 095 เสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาตินครแฟรงก์เฟิร์ต เครื่องบินใช้เวลาทำการบินประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาที เมื่อเสด็จถึง นายณัฐพงษ์ ลัทธพิพัฒน์ กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตและภริยา ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร 3 เหล่าทัพ หัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยณนครแฟรงก์เฟิร์ต ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมที่ประทับ ออยโรแพริเออร์เซอร์ฮอฟ ไฮเดลแบร์ก เมืองไฮเดลแบร์ก ระยะทางประมาณ 90 กิโลเมตร เมื่อเสด็จถึงข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก และเจ้าของโรงแรมเฝ้ารับเสด็จ เมืองไฮเดลแบร์กตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเนคคาเป็นเมืองในรัฐบาเดนเวิร์ทเทมเบิร์ก ทางทิศใต้ของนครแฟรงก์เฟิร์ตมีสิ่งก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะบาร็อกทำให้เมืองไฮเดลแบร์กได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกและถูกขนานนามว่าเป็นเมืองโรแมนติก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปและสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติมีประชากรประมาณ 80% สำหรับการเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพิ่มเติมระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีณเมืองไฮเดลแบร์ก และทรงงานทางวิชาการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตามคำกราบทูลเชิญของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองไฮเดลแบร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ